รีวิวเครื่องเล่นเทปนะฮะ ตัวนี้เทปวิทยุนะครับ พกพาง่ายนะฮะ ตัวนี้ พกพาได้นะครับ มีหูหิ้วนะฮะ ยี่ห้อ SOUNDLOOK นะครับ โมเดล SAD หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ทั้งไฟ ดี ซี ทั้งไฟ ถ่าน ใส่ถ่านสีก้อนนะ รางถ่านสะอาดนะครับ รางถ่านสะอาดนะ ผมทดสอบแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ใช้ไฟ ดี ซี ได้ฮะ ดี ซี หกโวลต์ ไฟบวกในนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ วิทยุถึงคลื่น เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะ
ก็ไม่แน่ใจ
หูหิ้วนี่พับได้นะครับ
ว่า
พับเก็บได้นะครับ
ไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะว่า
อันนี้คลื่น
เราจะชำระเงินให้เรียบร้อยช่วงนี้เนี่ยอันตรายไม่อยากจะไปชำระเงิน
คลื่นวิทยุนะฮะ เป็นคลื่นโทรศัพท์รบกวนนะ เสียงก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
มีคน อยากเย็บเข้าไปที่ดีเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้
เดี๋ยวทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
มี แล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะระมัดระวังกันหน่อย
จูเนอร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ
เนี่ยเจอแบบเจอเองเลยก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไงคะโอ้ยพูดแล้วก็เครียดนะคะมาฟังเพลงเพราะๆกันก่อนดีกว่าคุณผู้ฟังขอกันเข้ามาด้วยนะคะกับคุณประภาวดีนะคะขอเพลงได้พบ
ทดสอบฟังที่อาจจะวิทยุเครื่องนี้เสียบหูฟังออกเป็นสตูดิโอปกตินะฮะ เสียงออกหูฟังสองข้างเลยนะครับ ไม่ได้ออกหูฟังข้างเดียวโมโนนะครับ
เนี่ยเจอแบบเจอเองเลยก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไงคะโอ้ย
นี่ฮะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้ชัดแจ๋วนะฮะตัวนี้สายพานใหม่ฮะใช้งานไม่หย่อนไม่ยานเลยสายพานดี
พูดแล้วก็เครียดนะคะมาฟังเพลงเพราะๆกันก่อนดีกว่าคุณผู้ฟังขอกันเข้ามาด้วยนะคะกับคุณประภาวดีนะคะขอเพลงิ
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะหูหิ้วพับได้นะครับพับได้ ห้วได้นะ
ได้
พกพาง่ายนะครับตัวเล็กนะครับ
W E A R ครับ
ตัวเท่านี้เองนะครับที่ถือให้ดูนะฮะ
S W E A
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
行き過ぎて
เสียงดีฮะ
も
ตัวนี้สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะ สภาพดีเลยนะครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองนะฮะ
海に約束した
เป็นลำโพงเดียวนะ แต่ว่าเวลาเสียบหูฟังจะออกสองหูปกตินะ L L R ซ้ายขวาปกติเลยนะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะฮะ หกโวลต์เหมือนผมเนี่ยนะฮะ ไฟบวก หรือว่าใช้ถ่านได้นะ สี่ก้อนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบไม่หย่อนไม่ยานกว่าหน้ากว่าหลังได้ปกติทุกอย่างนะ auto stop นะครับ ระบบอัดปกติเลยนะ
今はもう秋、誰もいない海、たった一つの夢。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ